สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในไต้หวันรุนแรงขึ้นวันที่ สิบสอง พฤษภาคมพบผู้ป่วยในประเทศเพิ่มใหม่สิบหก
二三一、一二三二，
ราย
啊，大概有这样的一个情况。
มีหนึ่งรายเป็นพนักงานของสายการบินไชน่าแอร์ไลน์กำลังตรวจสอบหาที่มาของการติดเชื้อ ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยใหม่ สาม ราย เป็นคลัสเตอร์ร้านเกมเมืองอีหลัน ที่พบการติดเชื้อเมื่อวันอังคาร
那一二零三哈。
ขณะที่ผู้ป่วยใหม่อีก สิบ รายเป็นคลัสเตอร์อดีตประธานสโมสรไลออนหลูโจวที่พบการติดเชื้อเมื่อวันอังคารเช่นกันขณะที่โรงพยาบาลฉางเกิงเมืองจีหลง พบผู้ป่วยใหม่ไม่ทราบแหล่งที่มาหนึ่งราย นอกจากนี้ที่นครนิวไทเปเขตจงเหอและกรุงไทเปเขตว่านหัว พบผู้ป่วยไม่ทราบแหล่งที่มาการติดเชื้อเพิ่มใหม่ที่ละหนึ่งราย โดยทั้งคู่ทำงานที่ร้านชาในเขตว่านหัว ส่วนผู้ติดเชื้อใหม่จากต่างประเทศสี่รายนั้นมาจากฟิลิปปินส์สามรายและอินเดียหนึ่งรายศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันแถลงไทม์ไลน์คลัสเตอร์อีหลานล่าสุด เดินทางไปร้านสุกี้ชาบูซันมาสาขาจงซานหลัวตง ร้านกับข้าวเหลาเจี้ยง ร้านสุกี้ชาบูปาฟังเย่สาขาหลัวตง ร้านอาหารทะเลจิ่วเชียนใต้และ พี เอ็กซ์ Mart เฉินซือจงกล่าวว่าตอนนี้มาตรการป้องกันทั่วไต้หวันยังคงอยู่ที่ระดับสอง
它是单周出现三件以上社区群聚，或或一天确诊十名以上感染源不明的本土案例，产能可以到四百万瓶，
เฉินซือจงย้ำว่าเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์แพร่ระบาดในหนึ่งสัปดาห์นี้จะฟื้นฟูจุดตรวจโควิดสิบเก้าขยายขอบเขตผู้สัมผัส
所以这些物资都够。哦，那大家也。
ตรวจสอบและแยกกักตัวอย่างเคร่งครัด เดิมที่มีการลดระยะเวลากักตัวจากการเดินทางเพื่อธุรกิจเป็น ห้า วันกับ เจ็ด วัน ก็จะต้องเพิ่มการตรวจสอบให้เข้มงวด หากจำเป็นต้องปิดสถานบันเทิงและสถานที่สาธารณะ และย้ำว่าอุปกรณ์ในการป้องกันมีเพียงพอ กำลังการผลิตหน้ากากอนามัยเพียงพอขอให้ประชาชนอย่ากักตุนพบกรณีการติดเชื้อในชุมชนไม่ทราบแหล่งที่มาต่อเนื่อง เฉินซือจงย้ำว่ายกระดับการเฝ้าระวังในชุมชนจะมีไปจนถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้ ซึ่งในช่วงการแพร่ระบาดระลอกสอง ขอให้ประชาชนเพิ่มการเฝ้าระวังให้มากขึ้น สถานการณ์โควิด สิบเก้า รุนแรงส่งผลให้ประชาชนยินดีเข้ารับการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่วันจันทร์ที่เปิดให้ประชาชนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปฉีดวัคซีน มีประชาชนมาต่อแถวเข้ารับการฉีดวัคซีนเพิ่ม ซึ่งโรงพยาบาลได้จัดโซนเฉพาะสำหรับฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เพื่อคลายความแออัดของประชาชนที่มาต่อแถวด้วย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่ม เจ็ด ราย โดยบางรายไม่ทราบแหล่งที่มาของการติดเชื้อ จึงเกรงว่าจะเกิดการแพร่ระบาดในชุมชน ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันจึงยกระดับการแจ้งเตือนมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นระดับสอง มีผลตั้งแต่วันนี้ถึง แปด มิถุนายน มาตรการป้องกันแพร่ระบาดสำคัญ หก ประการประกอบด้วย การเข้าไปสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา กิจกรรมที่มีการชุมนุมต้องลงทะเบียนชื่อจริง ยกเลิกการจัดกิจกรรมนอกอาคาร ห้าร้อย คนขึ้นไปกับในอาคาร หนึ่งร้อย คนขึ้นไป รับประทานอาหารในร้านต้องลงทะเบียนชื่อจริง โดยสารรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงห้ามรับประทานอาหารเครื่องดื่ม ขบวนรถวิ่งระหว่างเมืองต้องระบุที่นั่ง งดใช้ลานของสถานีรถไฟและรถไฟความเร็วสูงจัดกิจกรรม และขอให้ประชาชนตื่นตัวกับการป้องกันการแพร่ระบาดในจำนวนนี้ผู้ติดเชื้อไม่ทราบที่มามีหนึ่งรายอายุ หกสิบ ปีเศษอาศัยอยู่นครนิวไทเป เป็นอดีตประธานสโมสรไลออนอูกู มีไทม์ไลน์ไปยังเขตหลูโจวกับซินจวง ด้วยเหตุนี้นครนิวไทเปจึงเร่งทำการฆ่าเชื้อในสถานที่บนไทม์ไลน์ พร้อมประกาศยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดในกรุงไทเปและนครนิวไทเป
有一阵子没有没有疫情比较趋缓了，大家就不注意。从今天晚上开始，八大行业十连制严格执行。
กรุงไทเปนครนิวไทเปยกระดับการป้องกัน งดจัดการท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์ กิจกรรมวันอีดิวฟิก สิบหก พฤษภาคม คอนเสิร์ตที่ไทเปอารีนาและการแสดงดนตรีเทศกาลขนาดใหญ่ งดการเยี่ยมไข้ที่โรงพยาบาล กิจกรรมทัศนาจรฉลองสำเร็จการศึกษาการเรียนนอกสถานที่ และคอร์สเรียนทำอาหารของผู้สูงอายุ ส่วนพิธีมอบปริญญาบัตรจบการศึกษาให้เปลี่ยนเป็นแบบออนไลน์ ศูนย์กิจกรรมครอบครัวและโรงหนังจำกัดจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อย คน และต้องจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง โดยขนส่งสาธารณะห้ามรับประทานอาหารเครื่องดื่มนอกจากนี้กลางดึกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจนครไถจงระดมกำลังเข้าตรวจสถานบันเทิงและสถานที่ที่ผู้คนแออัด ขณะที่ตลาดกลางคืนจำนวนไม่น้อยมีการตรวจวัดอุณหภูมิและพกแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบริเวณทางเข้าออก รวมถึงมีฉากกั้นสำหรับการรับประทานอาหารที่ร้านด้วย ไม่กี่วันมานี้มีแสงแดดจัดช่วงบ่ายกว่าๆทั่วไต้หวันค่ารังสี ยู วี แต่ระดับอันตรายสีม่วง อุณหภูมิสูงสุดแต่ระดับสีแดง ซึ่งอากาศจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกหนึ่งสัปดาห์ทุกพื้นที่มีอุณหภูมิสูงวันอังคารพื้นที่ภาคใต้อุณหภูมิทะลุ สามสิบแปด องศาเซลเซียส นครไถหนานเขตหนานฮวาชุมชนเปยเลียววัดอุณหภูมิต่อวันได้สูงสุด สามสิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส รองลงมาคืออี้จิง สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส สภาพอากาศร้อนจัดแต่เกษตรกรยังต้องทำงานในสวนผลไม้เกรงว่าจะเป็นลมแดดไม่เพียงไถหนานนครเกาสงก็ร้อนเช่นกัน พื้นที่ภูเขาเขตซาหลินเจียเชียนมีอุณหภูมิสูงสุดแต่ สามสิบแปดจุดสี่ กับ สามสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส พื้นที่ราบไม่ร้อนเท่าบนภูเขา ตอนบ่ายแดดแรงจัดนักเรียนจึงนำเสื้อมาคลุมศีรษะกันแดดกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเตือนประชาชนช่วงนี้หากออกจากบ้านต้องป้องกันอันตรายจากแสงแดดดื่มน้ำให้เพียงพอ อิทธิพลของความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิกทำให้ทั่วไต้หวันช่วงนี้มีสภาพอากาศคงที่ สำหรับฤดูฝนเหมยหวีนั้นเกรงว่าต้องรอจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม